ตำนานเจ้าพ่อพญาแล พญาภักดีชุมพล เดิมชื่อแล เป็นชาวนครเวียงจันทน์ เคยได้รับข้าราชการเป็นพี่เลี้ยงบุตรให้เจ้าอนุวงศ์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ในปีพุทธศักราช 2360 นายแลได้อพยพไพร่พลมาตั้งบ้านเรือนที่บ้านน้ำขุด หนองอีจาน ต่อมาได้ย้ายมาตั้งใหม่ที่บ้านโนนบางน้ำอ้อม บางชีลอง และได้ทำการส่งส่วยให้แก่เจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์จึงได้ตั้งให้นายแลเป็นขุนภักดีชุมพล ในปีพุทธศักราช 2365 ได้ย้ายชุมชนไปตั้งที่บ้านหลวงที่อยู่ระหว่างบ้านหนองหลอดกับบ้านหนองปลาเฒ่า ในปีพุทธศักราช 2367 ได้พบบ่อทองที่บริเวณลำห้วยชาตินอกเขตบ้านหลวง ขุนภักดีชุมพลจึงได้นำทองในบ่อนี้ไปส่วยแก่เจ้าอนุวงศ์ และขอยกฐานะบ้านหลวงขึ้นเป็นเมือง เจ้าอนุวงศ์จึงประทานชื่อเมืองแก่ขุนภักดีชุมพลว่าเมืองชัยภูมิ และเลื่อนบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระภักดีชุมพล ทว่าต่อมาพระภักดีชุมพลได้ขอเอาเมืองชัยภูมิขึ้นตรงต่อเมืองนครราชสีมา และส่งส่วยแก่กรุงเทพมหานครแทน ไม่ขึ้นแก่เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์อีกต่อไป พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านหลวงเป็นเมืองชัยภูมิ และแต่งตั้งพระภักดีชุมพลแลเป็นพระยาภักดีชุมพลเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก สร้างความไม่พอใจแก่ทางฝ่ายเวียงจันทน์อย่างมาก ในปีพุทธศักราช 2369 เจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏต่อกรุงเทพเพื่อแยกเป็นเอกราช โดยยกทัพเข้าตีนครราชสีมา และกวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมาเพื่อนำไปยังเมืองเวียงจันทน์ ขณะพักทัพอยู่ทุ่งสำริด หญิงชายชาวเมืองที่ถูกจับโดยการนำของคุณหญิงโม ภรรยาเจ้าเมืองนครราชสีมาได้ลุกฮือขึ้นต่อสู้ พระยาภักดีชุมพล แลเจ้าเมืองชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าเมืองใกล้เคียง ได้ยกทัพออกไปช่วยคุณหญิงโม ตีระนาบทัพเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์จนแตกพ่ายไป ฝ่ายกองทัพลาว ส่วนหนึ่งล่าถอยจากเมืองนครราชสีมาเข้ายึดเมืองชัยภูมิไว้ และเกลี้ยกล่อมให้พระยาภักดีชุมพลเข้าร่วมเป็นกบฏด้วย แต่พระยาภักดีชุมพลไม่ยอม เจ้าอนุวงศ์จึงจับตัวพระยาภักดีชุมพลมาประหารชีวิตที่บริเวณใต้ต้นมะขามใหญ่ริมหนองปลาเฒ่า การเสียชีวิตของพระยาภักดีชุมพลแลเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ชาวเมืองชัยภูมิจดจำตลอดมา และระลึกถึงว่าเป็นวีรกรรมครั้งสำคัญ ชาวเมืองชัยภูมิจึงเรียกขานท่านด้วยความเคารพว่าเจ้าพ่อพญาแล และในทุกปีจะจัดให้มีงานสักการะเจ้าพ่อพญาแล เรียกว่างานเทศกาลบุญเดือนหกระลึกถึงความดีของเจ้าพ่อพญาแล และในพ.ศ. 2518 ทางราชการร่วมกับพ่อค้าและประชาชนชาวชัยภูมิ สร้างอนุสาวรีย์ของพระยาภักดีชุมพลแลประดิษฐานอยู่ตรงวงเวียนศูนย์ราชการปากทางเข้าสู่ตัวเมืองชัยภูมิ